สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กรมประชาสัมพันธ์ครบรอบก่อตั้งมาแล้ว 81 ปีปีนี้ครับ ในช่วง 80 กว่าปีที่ผ่านมา ผ่านร้อนผ่านหนาวเปลี่ยนผ่านช่วงสำคัญของประเทศมาแล้วหลายยุค พอมาถึงครบรอบปีที่ 81 กรมประชาสัมพันธ์ก็จะต้องมีการเปลี่ยนผ่านในเรื่องเทคโนโลยีโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับโทรทัศน์ เพราะกรมประชาสัมพันธ์ เป็นผู้บริหารดูแล ช่อง 11 อยู่ด้วย ท่านคงได้ยินเรื่องทีวีดิจิตอล ซึ่งตอนนี้เขาประมูล เป็นทีวีช่องธุรกิจแล้ว 24 ช่อง ช่อง 11 ก็จะเป็นทีวีดิจิตอลด้วย แต่ว่าจะเป็นทีวีดิจิตอลประเภทที่ข่าวสารและสาระคือที่เรียกว่าทีวีสาธารณะ มีคนอยากรู้เยอะเลยครับว่าช่อง 11 ที่มีแฟนๆประจำอยู่ส่วนหนึ่งเขาอยาก จะรู้ว่า เมื่อถึงวันนั้นมาถึงคำว่าทีวีสาธารณะ ช่อง 11 รูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงมีอะไรใหม่มีการเปลี่ยนผ่านยังไงมีความพร้อมในการเปลี่ยนผ่านยังไงนั่นก็เรื่องหนึ่ง ช่วงเวลาที่ผ่านมา 10 ปี มีการเมืองขัดแย้งกันอย่างดุเดือดรุนแรงสองฝ่าย ผลัดกันขึ้นมาเป็นรัฐบาลผลัดกันมาเป็นฝ่ายค้าน กรมประชาสัมพันธ์อยู่ตรงกลางในการที่จะสนองงานด้านประชาสัมพันธ์ของรัฐบาล แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาก็ถูกกันแนะกันแหน ว่ารับใช้รัฐบาล ในที่สุด ก็จะเห็นว่า คนที่ทำงานกรมประชาสัมพันธ์บางทีเขาก็ต้องอยากจะอธิบายเหมือนกันวันนี้ผมจะได้คุยสองเรื่องหลักนี้กับอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ คุณอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์มาเป็นแขกเชิญวันนี้ครับสวัสดีอธิบดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสุภาพครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพักสักครู่ได้กลับมาคุยกับท่านอธิบดีครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเชิญร่วมกิจกรรมท่องเที่ยวที่น่าสนใจ วันที่ 9-11 พฤษภาคม 2557 งานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธร ประจำปี 2557 ร่วมชมขบวนแห่บั้งไฟ และชมการแข่งขันจุดบั้งไฟ สถานที่จัดงาน สวนสาธารณะพญาแถนจังหวัดยโสธร วันที่ 10-13 พฤษภาคม 2557 งานนมัสการพระธาตุศรีสองรัก ประจำปี 2557 ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ในวันที่ 10 พฤษภาคม ร่วมทำความสะอาดพระธาตุและพิธีสู่ขวัญธาตุในวันที่ 11 พฤษภาคม และในวันที่ 13 พฤษภาคม ชมพิธีถวายต้นผึ้ง สถานที่จัดงานพระธาตุศรีสองรัก อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย วันที่ 13-21 พฤษภาคม 2557 งานประเพณีอัฐมีบูชา ร่วมเวียนเทียนในวันวิสาขบูชา และส่งน้ำพระบรมธาตุทุ่งยั้ง นอกจากนี้ยังร่วมประเพณีแห่ผ้าห่มพระบรมธาตุพระราชทาน ในวันอัฐมีบูชา การแสดงแสงสีเสียงและมหรสพสมโภช สถานที่จัดงาน วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 30 มิถุนายน 2557 งานอร่อยทุกไร่ ชิมไปทุกสวน เชิญชวนนักท่องเที่ยวเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร จากไร่ผลไม้ในภูมิภาคตะวันออก สถานที่จัดงาน จังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด นครนายก สระแก้ว และปราจีนบุรี วันที่ 4-8 มิถุนายน 2557 งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย 2557 Thailand Tourism Festival 2014 ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นจาก 5 ภูมิภาค การจำหน่ายสินค้าทางการท่องเที่ยว และแพ็กเกจท่องเที่ยวจากผู้ประกอบการ และร่วมฟังการสัมมนาวิชาการในเรื่องของมุมมองการท่องเที่ยว สถานที่จัดงาน อาคาร Challenger 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 1672 เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
ถ้าน้ำมันหมดเหรอ แล้วทำไงดี มันก็ลำบากสิครับ ตอนนี้น้ำมันอยู่นิดเดียว
ขุดมาเยอะๆเราก็มีใช้เยอะๆ ใช้เยอะมันก็หมด
อยากให้ทุกคนประหยัดพลังงาน เข้าใจปะ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับถึงจะทัน
ออกไปสัมผัสและบอกต่อที่ที่คุณประทับใจ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
5 ปีนับจากนี้เป้าหมายของเราคือสร้างความเท่าเทียมให้กับคนไทยอย่างน้อย 80% ของจำนวนประชากรได้มีโอกาสเข้าถึงได้ใช้ได้รับรู้ได้เห็น สัมผัสได้จริงกับชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้น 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 และดียิ่งขึ้น ด้วยโครงการ USO ภารกิจขยายโครงข่ายบรอดแบนด์ให้เข้าถึงทัดเทียมทั่วไทย โดยกสทช.
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ๊ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
ครับกรมประชาสัมพันธ์นั้นเป็นกรมใหญ่ท่านอธิบดีครับเป็นกรมใหญ่เป็นกรมหลักของระบบราชการไทย อธิบดีส่วนใหญ่เนี่ยมีน้อยคนที่มาจากผู้ว่าราชการจังหวัดมีน้อยคนที่เปลี่ยนสภาพจากนักปกครองมาเป็นนักบริหาร ผ่านมาตอนนี้ท่านมาเป็น
ประมาณ1 ปีแล้วครับ
1 ปีคุ้นชินกับงานบริหารกรมประชาสัมพันธ์ยังครับ
ครับก็จริงๆแล้วในตำแหน่งอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็คือนักบริหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นในเชิงของการบริหารผมคิดว่าเราทำงานกันได้
ต่างกันเยอะไหมกับการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็จะมีบทบาทที่ค่อนข้างต่างกัน
ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะดูแลกำกับดูแลงานในพื้นที่จังหวัด
ครับ
เป็นหลัก
ฮะ
แต่จะต้องดูแลงานของทุกกระทรวงทบวงกรม
ครับ
คืองานเยอะแต่พื้นที่จำกัด
ครับ
ในขณะที่กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยจะมี ด้านสื่อสารด้านการสร้างความรู้ความเข้าใจ
ครับ
แต่พื้นที่ครอบคลุมทั้งประเทศ
ครับ
แล้วก็จะสัมผัสกับ รัฐบาลมากขึ้น
ครับท่านมาเป็นอธิบดีในช่วงที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญเกิดขึ้น โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับสถานีโทรทัศน์ช่อง 11 ที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วก็คือว่าจากนี้ไปก็จะเป็นทีวีสาธารณะ คนก็คงอยากรู้ว่าหนึ่ง ในการเตรียมพร้อมเนี่ยตอนนี้ถือว่าได้ใบอนุญาตทีวีสาธารณะแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
รูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงถ้าอธิบายง่าย
ทีวี
ๆมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเกี่ยวกับทีวีช่อง
ครับ
11
ก่อนจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงผมอยากกล่าวนำนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้
เชิญฮะ
81 ปี
ครับ
กรมประชาสัมพันธ์เราตั้งมาตั้งแต่พ.ศ.
ครับ
2476 ครั้งแรกก็ชื่อกรมโฆษณาการ
โฆษณาการ
ต้องมาดูว่าเจตนารมณ์ของการตั้งในครั้งนั้นเนี่ยเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจและประชาสัมพันธ์ประเทศไทย
โฆษณาการ
โฆษณาการเพื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ประเทศไทย
ครับ
ไปสู่โลกให้ประชาชนทั่วโลกได้มีความไว้วางใจต่อประเทศไทย
ครับ
นั่นคือหลักการและเหตุผลในการก่อตั้งครั้งแรก
อืม
มาจนถึงวันนี้ แนวคิด หลักการวัตถุประสงค์ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็คือต้องการโฆษณาประชาสัมพันธ์ งานสร้างความรู้ความเข้าใจ
อืม
81 ปีเนี่ยเหมือนที่คุณสุภาพพูดเมื่อสักครู่เนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านวิกฤตทางด้านการเมืองมาอย่างมากมาย
ครับ ครับ
เราเรียนรู้กรมประชาสัมพันธ์ได้เรียนรู้ทั้งความสุขความทุกข์
อืม
มาโดยตลอด
ครับ
เจ้าหน้าที่ของเราก็ทำงานผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆของบ้านเมือง
ครับ
มายาวนาน
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรื่องทีวีดิจิตอลเอาไว้ช่วงหลังดีกว่าเมื่อท่านเกริ่นมาตรงนี้
ครับ
ผมจะชวนคุยท่านต่อ
ครับ
ว่า ช่วง10 ปีที่ผ่านมา เกือบ10 ปีเนี่ยการเมืองมันหักล้างขัดแย้งกันอย่างรุนแรงและผมจำได้ว่าเดี๋ยวก็ผลัดกันมาคุมกรมประชาสัมพันธ์ เจ้าหน้าที่กรมประชาสัมพันธ์ก็ต้องทำงานของท่านไปแต่วันหนึ่งคล้ายๆกับว่า มันทำให้ทำงานยากทำงานยากไหมท่าน
ผมกราบเรียนนะครับว่าจริงๆแล้วกรมประชาสัมพันธ์ไม่ได้ทำงานยากในสายตาของผมนะครับเพียงแต่ว่าเราคงต้องรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของกรมประชาสัมพันธ์ว่าเราคือใคร
เราคือใคร
เราต้องทำอะไร เราควรทำอะไร
เราคือใครเราต้องทำอะไรเราควรทำอะไร
แค่ไหน แค่ไหนอย่างไร อย่างไรถึงความพอดีความเหมาะสมและปฏิบัติตามหน้าที่ ที่กำหนดไว้ ผมเรียน
มันยากไหมในการที่จะรับใช้นโยบายของรัฐบาลในฐานะ งานประชาสัมพันธ์
ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย รัฐบาลก็คือนักการเมืองก็กลายเป็นว่าเอ๊ะ เราต้องรับใช้นักการเมืองด้วยแยกยังไง
คืออย่างนี้ครับกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยเรามี2บทบาท เหมือนเหรียญ2ด้าน บทบาทที่1ก็คือการเป็นราชการ กรมประชาสัมพันธ์เราเนี่ยสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขึ้นกับนายกรัฐมนตรี
โดยตรงเลยล่ะ
โดยตรงครับณวันนี้เนี่ยขึ้นกับนายกรัฐมนตรีโดยตรงผมกราบเรียนว่าความเป็นราชการก็คือต้องมีระเบียบ มีวินัยในการทำงานมีหน้าที่ที่ชัดเจนกำหนดไว้ว่า กรมประชาสัมพันธ์มีหน้าที่ในการที่จะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของราชการไปสู่ประชาชน
ครับ
และ รับทราบข้อมูลปัญหาของประชาชนสะท้อนกลับมาสู่ราชการ ตรงนี้คือบทบาทในความเป็นราชการซึ่งผมอยากจะกราบเรียนว่า ผม นับตั้งแต่วันที่มาทำงานที่นี่นะประมาณ1ปีเนี่ยทำงานด้วยความสบายใจ ทางราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระท่านนายกรัฐมนตรีก็ตามหรือคณะรัฐมนตรีก็ตามไม่เคยสั่งการอะไรในสิ่งที่ทำให้เราลำบากใจเลย ท่านบอกว่าทำไปตามหน้าที่ให้ดีที่สุดท่านให้กำลังใจเราตลอดเวลา ไม่เคยมาสั่งการในสิ่งที่เราจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งไม่ถูกต้องผมเรียนว่าณวันนี้เราทำงานไปตาม กระบวนการของราชการ
แต่ท่านก็ หนีไม่พ้นจะได้ยินเสียงกระแนะกระแหน ใช่ไหมว่า
แน่นอนครับความเป็น รัฐบาล ก็มีฝ่ายค้านมีฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับแนวทางของรัฐบาล เพราะฉะนั้นการที่เรานำเสนอผลงานของรัฐบาล ผลงานของราชการไปสู่ประชาชน เราก็นำเสนอทุกสิ่งทุกอย่างเป็นข้อมูลที่เป็นความจริง แต่แน่นอนแล้วครับคนที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบาย
ฮะ
ก็ย่อมมองเราในแง่ของการเป็นกระบอกเสียงของรัฐบ้างอะไรบ้าง
ครับ
แต่แน่นอนว่านั่นคือหน้าที่ที่เราต้องทำ เพราะเราเป็น สื่อของรัฐที่จะต้องนำข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชน
ท่านบอกผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านยังไงเพราะว่าเส้นแบ่งระหว่างบางที การ สนองงานของรัฐบาล แต่ในขณะเดียวกันท่ามกลางการเมืองขัดแย้ง ก็มีความรู้สึกว่าพรรคที่ เป็นรัฐบาล ก็ต้องมาอาศัยสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ ในกรณีที่นอกเหนือไปจากงานด้วย ท่านตั้งเกณฑ์ให้ลูกน้องของท่านยังไง
ลำดับแรกผม พูดกับ ทีมงานผมเสมอนะครับตั้งแต่รองอธิบดีลงไปจนถึงผู้ปฏิบัติทุกระดับว่า หน้าที่ของเราคืออะไร
อืม
หน้าที่ที่ต้องทำนำข้อมูลข่าวสารของรัฐไปสู่ราชการขอให้ท่านทำตามหน้าที่ส่วนความรู้สึกของ คนของเรา ท่านจะรักใครชอบใคร
อืม
มีความคิดมีอุดมการณ์อย่างไรนั้นเป็นเสรี เราไม่สามารถจะไปบังคับกฎเกณฑ์ให้เจ้าหน้าที่ของเราคิดอะไรเหมือนกับเราได้
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องตระหนักคือภารกิจและหน้าที่
อืม
ที่ต้องทำให้เต็มกำลัง
เขาเดินมาบอกท่านกันบ้างไหมว่าเขาไม่สบายใจเขาอึดอัดใจเขาลำบากใจ
จนถึงวันนี้ยังไม่มีครับ
ไม่มี
ทุกคนทำงานด้วยความมุ่งมั่น ในหน้าที่ผมเรียนนะครับว่าต้องชื่นชมข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์ทั้งวิทยุและโทรทัศน์
อืม อืมอืม
ทุกฝ่ายทุกสำนักกองทุกคนมุ่งมั่นทำงานอย่างเต็มกำลัง ไม่เคยปรีปากบ่นถึงความเหนื่อยยากไม่เคยปรีปากบ่นถึงความหนักใจไม่มีทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
อืม อืม
ผมว่าสิ่งเหล่านี้ครับ80 ปีขึ้นปีที่81เนี่ย เราได้สั่งสมประสบการณ์และบทเรียนของเจ้าหน้าที่ของเรามา
อืม
อย่างต่อเนื่อง
ครับ
ตรงนี้คือสิ่งที่ผมจะกล่าวว่าเราภูมิใจในเจ้าหน้าที่ของกรมประชาสัมพันธ์ทุก
อืม
คนมุ่งมั่นทำงานยังไม่เคยมีใครมาบ่นกับผมว่าหนักใจหรือกังวลใจอะไรเลย
อืมอืม
นะครับประกอบกับผมเรียนแต่ต้นแล้วว่า ท่านนายกรัฐมนตรีเองหรือครม.เองก็ไม่เคยมากดดันให้เราต้องทำอะไรในสิ่งที่ไม่ชอบเลย
ครับ ปีที่82จากนี้ไปเนี่ย ท่านอยากเห็นกรมประชาสัมพันธ์ เปลี่ยนแปลงไปในทางทิศทางไหนมากที่สุด
ครับ คงจะต่อเนื่องกับแนวประเด็นที่ถามอีกเมื่อตอนต้น ถึงดิจิทัลทีวีแน่นอนครับกรมประชาสัมพันธ์นับต่อแต่นี้ไปนับตั้งแต่ปีนี้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
ฮะ ครับ
ทั้งในเรื่องของ โครงสร้างเรื่องของระบบ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนผ่านไปสู่ดิจิทัลเนี่ย
ครับ
มันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเทคโนโลยี
อืม
เทคโนโลยีนี่ผมว่าไม่ใช่สิ่งที่น่ากังวลใจเลย
ครับ
เพราะเทคโนโลยีมาด้วยระบบของความทันสมัย
อืม อืมมีเงินก็ซื้อได้
เราซื้อได้
ซื้อได้
ซื้อมาติดตั้งอบรมเรียนรู้
อืม
จะทำอย่างไรให้มันดูดี
ฮะ
ดูสวยงามดูชัดเจนขึ้น
ครับแต่แนวคิด
แต่จุดสำคัญคือต่อไปนี้ดิจิตอลทีวีเนี่ย ทีวีสาธารณะจะมี 48 ช่อง
ครับ
และยังมีทีวีของเอกชนอีกมากมาย
อืม ครับ
การแข่งขันในเรื่องของสื่อ
ฮะ
จะเข้มข้นขึ้น
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นราชการ
ครับผมเบรกท่านนิดเดียวได้ไหมผมขอพักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวผมจะถามว่า
เราไม่ได้มุ่งเน้นการแข่งขัน ครับ ได้ครับ
สิ่งที่ท่านเตรียมไว้สำหรับช่อง 11 ในอนาคตคืออะไร
ครับ
ขอพักครู่เดียวครับ
ได้ครับ
สนับสนุนโดยคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
เราจะประหยัดพลังงานได้ไงครับ เปิดพัดลมแทนแอร์สิคะ ทีวีไม่ดูก็ปิดซะ ถ้าไม่ใช้คอมก็ต้องกด shutdown ปิด ปิด ปิดซะ ไม่ใช้ก็ปิดสิคะ เป็นเรื่องง่ายๆ ผู้ใหญ่ก็ทำได้ ถูกต้องค่ะ
ประหยัดพลังงานไม่ยาก เริ่มต้นด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ทำเพื่อลูกหลานแล้วจะทำเพื่อใคร
ทำหรือยังครับ
ออกไปสัมผัสและบอกต่อที่ที่คุณประทับใจ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หนึ่งช่องทางที่ช่วยจุดประกายความคิด หนึ่งความตั้งใจที่เชื่อมโยงการเรียนรู้ หนึ่งการช่วยเหลือที่สามารถบรรเทาและต่อชีวิตให้กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ หนึ่งรูปแบบที่เป็นทั้งกำลังใจและความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหมาย
ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดยคณะกรรมการกิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
พลังงานเหลือนิดเดียวเราต้องทำยังไงครับ ก็อย่าซิ่งมากสิคะ มันเป็นน้ำมัน ปลูกต้นไม้เยอะๆ ทำให้ไม่ร้อน ขึ้นลงชั้นเดียวเราก็ใช้บันไดแทนลิฟต์ครับ คัดแยกขยะก็ช่วยได้นะคะรีไซเคิลครับ ใช้แก๊สโซฮอล์ค่ะ อะไรได้อีกเหรอ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
ท่านอธิบดีครับเมื่อช่อง 11 เปลี่ยนแปลงเป็นทีวีสาธารณะเต็มตัว เนื้อหาในจอที่เขาดูกันอยู่เนี่ยมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงสำคัญ
ครับแน่นอนครับต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน
ฮะ
นะครับการเป็นทีวีสาธารณะนั้นหมายถึง ต้องให้บริการที่กว้างไกลมากขึ้น
ครับ
นะครับ ไม่เป็นเพียงเฉพาะการให้ข้อมูลข่าวสารทั่วไปการสื่อระหว่างรัฐกับประชาชนแต่ต้องให้บริการทั้งในเรื่องของคนด้อยโอกาส เช่นเรื่องราวของคนพิการเป็นอย่างไร
อืม อืม
คนแก่เด็กคนชรานี่อะไร
ครับ
ชีวิตของสังคมจะมีการนำเสนอสิ่งเหล่านี้มากขึ้นเพื่อให้สังคมได้เรียนรู้และให้โอกาสกับคนเหล่านี้
เปิดพื้นที่ให้สาธารณะมากขึ้น
แน่นอนเปิดพื้นที่ให้มากขึ้นแล้วจะเป็นสื่อที่จะให้
อืม
ถึงสถานการณ์ของบ้านเมืองลมฟ้าอากาศเป็นอย่างไร
อืม อืม
สถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมเรื่องภัยพิบัติต่างๆเป็นอะไรมากขึ้น
ฮะ
ทีวีช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่จะให้ข้อมูลข่าวสารกับประชาชนเพื่อเตือนภัยเพื่อให้ความรู้เพื่อให้โอกาส
อืม ฮะ
กับคนต่างๆที่ด้อยโอกาส
ทีวีสาธารณะเนี่ยมีประโยชน์แน่แต่จุดอ่อนทีวีสาธารณะที่คนมักจะนึกถึงน่าเบื่อหรือเปล่าเป็นทีวีที่มีแต่เนื้อหาสาระดูทีวีสาธารณะแล้วไม่สนุก ไม่ตื่นเต้นท่านได้เตรียมรับเรื่องนี้ยังไง
แน่นอนครับเรื่องนี้ที่ผมกล่าวตอนต้นว่าไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเฉพาะเทคโนโลยี แต่ เนื้อหาสาระต้องเปลี่ยน คอนเทนต์ต้องเปลี่ยนสิ่งสำคัญที่ผมเตรียมการไว้ขณะนี้เรามีการประชุมกันหลายครั้งเราบอกว่าเราต้องตอบโจทย์ว่าประชาชนอยากรู้อะไร
ฮะ อยากรู้อะไร
ประชาชนควรรู้อะไร
ฮะ
ไม่ใช่อยากรู้และควรรู้แต่เมื่อรู้แล้วต้องเป็นความจริง
อืม
นำเสนอความจริงเมื่อมีปัญหาสังคมมีปัญหาเปิดมาที่ NBT
ครับ
ท่านจะรู้ความจริง
ข้อด้อย ของทีวีของรัฐเนี่ย โอ้ทีวีเอกชนเขาสู้กันนะเขาทุ่มงบประมาณเขามีเงินเยอะแยะซื้อรายการทำรายการแต่ว่าพอมาดูทีวีของรัฐ โดยเงื่อนไขของงบประมาณมีจำกัดเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยท่านจะสู้ในภาวะความขาดแคลนยังไง
สิ่งนี้คือเป็นปัญหาที่เราคิดเอาไว้และหาทางแก้ ทีวีของรัฐ ก็คือราชการเริ่มต้นที่เงินเดือนค่าตอบแทนเจ้าหน้าที่พนักงาน
ครับ
ความเป็นราชการเงินเดือนน้อย
อืม
เมื่อเติบโตเข้มแข็งขึ้นเก่งขึ้นไปหมดแล้วครับ
ครับ
ท่านจะเห็นว่ามีคนมาที่นี่และเติบโตและเกิด
เป็นที่นี่คล้ายๆเหมือนสถานที่ที่เป็นทางผ่าน
แล้วไป เป็นทางผ่านเป็นสถาบันฝึกอบรม
อืม อืม
พิธีกรเก่งๆผู้ดำเนินรายการเก่งๆ เห็นคุณสุภาพนี่แหละที่อยู่กับเรายาวนานมาก
<laughs> ขอบพระคุณนะ
ที่ทำให้เรามีความภาคภูมิใจอยู่
แต่ว่าท่านก็เตรียมเรื่องนี้อยู่ใช่ไหม
สิ่ง แน่นอนครับหนึ่งผมต้องบอกพวกเราทุกคนบอกว่าถึงแม้ราชการเงินเดือนน้อยแต่ความมั่นคงเรามีสิทธิมีสวัสดิการต่างๆที่ต้องดูแลแน่นอนครับเราต้องคิดถึงสวัสดิการให้มากขึ้น
อืม
แต่อันนี้ไม่สำคัญเท่ากับเราต้องสร้างความภาคภูมิใจ ในการเป็นคนของรัฐที่ต้องทำหน้าที่สื่อ เราต้องคิดตลอดเวลาว่าเราไม่ใช่รอให้มีการสั่งการแต่เราต้องช่วยกันคิดว่า
อืม
ก้าวต่อไปของกรมประชาสัมพันธ์ก้าวต่อไปของ NBT ทั้งวิทยุและโทรทัศน์จะเป็นอย่างไร เราต้องเปลี่ยนโฉมหน้าให้มันดีขึ้นถึงแม้ว่าค่าตอบแทนจะต่ำแต่เราต้องอยู่ด้วยความภาคภูมิใจ
อืม อืม ฮะ
ผมเรียนท่านแล้วว่าประชาชนอยากรู้อะไรควรรู้อะไร
ฮะ
ไม่ใช่ควรรู้และอยากรู้นำเสนออย่างเดียวแต่ต้องทันเวลาด้วย
พูดถึงวิทยุนิดหนึ่งวิทยุของเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยอันนั้นผมว่าไม่น่าห่วงเพราะเดี๋ยวนี้เขา ยึดหูคนฟังไว้ได้แล้ว
ครับ
ของกรมประชาสัมพันธ์แต่ทีวีเนี่ยอันนี้ต้องสู้กัน
ครับ
แน่นอนเพราะว่า ทีวีสาธารณะก็หลายช่องนะท่าน
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นมาใหม่หลายช่องฉะนั้น ต้องสู้กันในช่องทางของทีวีสาธารณะด้วยกันแล้วไหนจะต้องไปสู้กับช่องทางของทีวี เอกชนซึ่งเขาเป็นธุรกิจอีก
ครับ
ไปสู้กับช่องทางของทีวีอะไรที่บันเทิงอีกโอ้โหมากมาย
ครับ
ณขณะนี้พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ตรง ตอนนี้เราเตรียมการไปเยอะมากครับเราเตรียมการไปเยอะมากเพียงแต่ยังไม่ได้นำมาสู่พี่น้องประชาชนให้ทราบ
ครับ
เรามีการเปลี่ยนแปลงบทบาทหน้าที่เราขณะนี้ NBT เราเนี่ยไม่ใช่เฉพาะภาษาไทยนะครับ
ครับ
เรามีภาคภาษาอังกฤษ
รับอาเซียน
รับอาเซียนครับเรามีช่องภาษาอังกฤษบริการ
ครับ
24 ชั่วโมง
ครับ
คนต่างชาติอยากรู้เรื่องเมืองไทยดู NBT World
เอาอย่างนี้ได้ไหมท่านวันนี้เวลาหมดเอาไว้สักพักหนึ่งพอถึงช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะ
ครับ ครับ ครับ
ผมขออนุญาตเชิญท่านมาคุยอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ว่า NBT ที่เราเป็นแฟนๆกันอยู่เนี้ย จะมีอะไรเกิดขึ้นยังไง
ครับ
วันนี้เวลาหมดขอบพระคุณท่านอธิบดีที่มาเป็นแขกเชิญฮะอธิบดีกับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ ครับ